สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้มาพบกับอูนำไชยเด้อครับ คลิปนี้ครับอูนำไชยกะสิพา เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านเนาะครับ มาตามแนวทางเพื่อจะได้โชคได้ลาภมันมานำกันครับ คลิปนี้ครับกะสิมานำเสนออาจารย์พี่ครับผม งวดว่าหันเขา อ่าเก้าสองตรงๆเลยครับท่านผู้ชม นี่แหละครับกะฝากติดตามผลงานเพิ่นต่อไปให้อูนำไชยเด้อครับ ผมกะมีทั้งงวดเก่ากับงวดใหม่ให้ เอฟ ซี ทางช่อง ได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับ เทียบให้ทุกท่านได้เบิ่งไปเนาะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณแม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็ อาจารย์พี่ครับที่นำข้อมูลแนวทางตัวเลขมาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องทุกท่านครับ นี่แหละครับบรรยากาศครับผม ท้องฟ้าสดใสดีแต่ว่าทางที่อูน้ำไส้ไทยที่แรกเริ่มครึมเข้ามาแล้วครับ เริ่มจับกลุ่ม แล้วก็สิเป็นสีดำ บ่แน่ครับผมบายๆอาจตกก็ได้ครับ ฮ้อนเอามาอยู่ สองสามมื้อแล้วครับ มื้อนี้ก็น่าสิ ตกบ่ตกก็ลองเบิ่งครับผม นี่นะครับบรรยากาศ น้ำบ่เคยบกจักเที่ยครับ ช่วงเดือนนี้ครับเขาเดือนห้าเดือนหกมา เขาเขียวใหญ่พุ่นแหละครับทางสิตกดีกว่านี้ครับ ยังสิมีตรงไปถ้าดักปลาเนาะครับไป เอาปลากับน้องพี่น้องแบงค์ตะกี้แล้วครับท่านผู้ชมถ่ายให้ทุกท่านได้เบิ่ง จับอีปูชีวิตธรรมชาติอีสานบ้านเฮาเนาะครับ เอฟ ซี ทางช่องก็สิมักเนาะครับ เบิ่งแล้วก็เพลิดเพลินดี เบิ่งตัวเลขไปพร้อมเนาะครับกับเบิ่งอ่าวิถีอีสานนำเฮาเนาะครับ เอาครับอาจารย์พี่ครับผมคลิปแรกผมก็ได้ลง แนวทางตัวเลขของมิสเตอร์บอลไปแล้วนะครับ ก็เข้าศูนย์หกตรงๆงวดว่างหันของเพิ่นเนาะครับ งวดนี้อ่ามาตามอาจารย์พี่ครับผมคลิปที่สอง ของอาจารย์พี่จะเป็นเลขบนครับ เอาก็มีแต่สำนักที่เคยเข้ามาก่อนนะครับผมนำใส่ตาม นะครับเดี๋ยวคลิปที่สามจะเป็นสำนักใดเดี๋ยวสิตามให้เด้อครับ นะครับสำหรับแนวทางหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเริ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับขอบคุณ เอฟ ซี แล้วก็ทุกท่านเด้อครับผมที่สนับสนุน support กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้อูน้ำชัยกับออมน้ำโชคครับ ส่วนออมน้ำโชคผมก็ได้ลงแนวทางตัวเลขเล่าไปแล้วเด้อครับ เมื่อวานก็ลงเลขเล่า พอเจริญศิลป์ไปที่เรียบร้อยแล้วเด้อครับ สำหรับออมน้ำโชคครับอูน้ำชัยก็ อัดลงด่วนๆครับเดี๋ยวมื้อนี้จะมีที่เด็ดเลขดาวสูตรอูน้ำชัยมาให้อีกครับ งวดว่าหันก็เสียดายครับผมเน้นให้หก ขีดเส้นใต้สีแดงพร้อมนะครับแต่ว่าจับคู่บ่ถือครับ เดี๋ยวผมจะเอางวดเก่ากับงวดใหม่ที่ เคยเฮ็ดได้นะครับเลขเล่าให้ เอฟ ซี ทางช่องเบิ่งนำกันอีกครับผมนี่แหละครับเอาคลิปนี้ตามเลขอาจารย์พี่ก่อนนะครับหวยไทยหรือว่ารัฐบาลไทยนี่แหละครับ ลมเริ่มมาแล้วเด้อครับท่านผู้ชม บรรยากาศดีครับ เป็นได้ครับผมเห็น เอฟ ซี ทางช่องคอมเมนต์มากันเยอะอยู่นะครับ ทางภาคใต้แน่สมุทรปราการ แล้วก็ มี ทางโคราชจังซี่เนาะครับฝนตกดีครับผมกะอูนำชัยกับเบิ่งตลอดเด้อครับคอมเมนต์กะตอบให้แม่ เอฟ ซี พ่อ เอฟ ซี ทุกท่านเลยครับ ทางภาคใต้ลมแห้งแต่ย่านดีครับ เห็นคอมเมนต์เขามาอยู่ครับ นี่แหละครับดูแลสุขภาพระมัดระวังให้เด้อครับผมช่วงนี้อันตรายครับ เอามาเบิ่งนำกันครับ อาจารย์พี่จะให้เบิ่งงวดเก่าฉบับจริงในโทรศัพท์ก่อนนะครับท่านผู้ชมอูนำชัยแคปแล้วก็ตัดให้ทุกท่านได้เบิ่งอย่างละเอียดครับ นี่ครับ อาจารย์พีครับผม งวดวันที่อ่า สิบหกเนาะครับ มิถุนาหกสิบแปดครับนี่แหละครับ เลขออกเก้าสองครับผม เข้าบนนะครับสำหรับอาจารย์พี่ครับ อาจารย์พี่อ่ามาในรูปแบบแบบเดิมนี่แหละครับท่านผู้ชมบนล่างครับงวดว่าหันกับเขาบนตรงๆครับ ส่วนเพิ่นนี่เฮ็ดได้แล้วคือลงตัวเลขอย่างเดียวเลยครับบ่มีวิ่งครับผม มาให้เห็นเป็นตัวแขนๆเลยครับถ้ามาก็คือมาถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะครับเป็นทั้งบนทั้งล่างครับ นี่แหละครับ สามารถแคปหน้าจอได้นะครับท่านผู้ชมสำหรับอาจารย์พี่ครับเป็นบนล่างด้วยครับหูน้ำชัยก็ เอางวดเก่าในโทรศัพท์ให้ทุกท่านนี่แหละครับเบิ่งค่อยละเอียดเนาะครับแม่ เอฟ ซี เพิ่นส่งมาให้ด่วนๆครับสูตรอาจารย์พี่เพิ่นเฮ็ดลง มาด่วนๆนี่คือ งวดเก่านะครับท่านผู้ชม นี่แหละครับเอามาเบิ่งงวดใหม่นำกันครับ สำหรับอาจารย์พี่ครับผม นี่ครับ หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับนี่แหละครับ คุณน้ำชัยขออนุญาตเอากล้องขึ้นอีกนะครับ บนครับผมศูนย์หก ศูนย์แปด เก้าหก เก้าแปดครับ ส่วนล่างครับผมหกห้า หกเก้า แปดห้า แปดเก้าครับนี่แหละครับอาจารย์พี่ครับแนวทางตัวเลขหลากหลายเซียนหลากหลายสำนักเข้ามาเรื่อยๆครับ ฝากติดตามเป็นผลงานแนวทางตัวเลขด่วนๆให้ผมไม่เด้อครับ เดี๋ยวสิตัดคลิปลงให้ทุกท่านได้เบิ่งกันพร้อมๆกันเด้อครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับท่านผู้ชม สำหรับอาจารย์พี่เนาะครับหนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับมาในรูปแบบบนล่างเหมือนเดิมครับ นี่แหละครับ แนวทางตัวเลขของเพิ่นครับ อ่าบนสี่คู่ล่างสี่คู่เนาะครับ นี่แหละครับเป็นแปดเนาะครับท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งนำกันครับเลขเพิ่นก็หลายหาง ค่ะ งบประหยัดหรือว่าทุนหน่อยก็จัดได้ครับซื้อบ่ต้องแพงเนาะครับเพราะว่าเพิ่นแยกบนคือบนล่างคือล่างให้แล้วครับ มักตัวใดก็จัดเลยครับผม งวดว่าหันบนเข่าเก้าสองตรงๆครับ นี่แหละครับ น่าจับตามองอยู่เด้อครับผม สำหรับอาจารย์พี่ครับนี่แหละครับ อู๋นำไชยเอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมทางช่องได้เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับนี่แหละครับ เก้าสิบสองแม่ เอฟ ซี เพิ่นวงให้อย่างละเอียดครับ เข้าตรงๆครับผมไม่ต้องกลับ นี่แหละครับ เอาก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับแนวทางอาจารย์พี่ถึงงวดเก่าแล้วก็งวดใหม่ครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอได้เลยครับผม งวดเก่าผมกะโซ่ให้ เอฟ ซี ทางช่องได้เบิ่งพร้อมๆกันแล้วเนาะครับ นี่แหละครับ สาธิมา ตกปลาเนาะครับตะกี้กับน้องพี่ครับ ปลานี่คนมาลักเอา สิหมดแล้วครับ บ่อนดีซื้อครับผม นี่แหละครับมีแต่ปลาหน่อยบ่อนครับบ่มีปลาใหญ่จักตัวเลยครับ พอแล้วครับฝนฟ้าอากาศเริ่มครึ้มมาเรื่อยๆครับ ครึ้มเป็นตาย้านตาย้านนะครับลางเที่ยก็มีแตะลมครับผมบ่ตกครับ ตกพอดินลิ่นครับมื้อวานบ่ตกแห้ง บ่เปียกย้อนครับ เอามื้อนี้ก็ รอเบิ่งครับมันฮ้อนหลายครับผม มาเบิ่งตัวเลขนำกันซะก่อนนะครับก่อนจะจบคลิปกันไปครับ อาจารย์พีครับผมหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดได้ครับ หา เอฟ ซี ทางช่องท่านใดแล้วครับ มีเลขมักอยู่ในใจอยู่แล้ว ชนกับเลขอาจารย์พี่นี่ก็จัดได้เลยครับ มักกะจัดคัดกะผ่านครับผมเป็นแนวทางตัวเลขครับ อยู่ที่ดวงทุกท่านเด้อครับผมพิจารณาเบิ่งนำกันครับ มีเขามีรุดครับแนวทางครับ นี่แหละครับ ขอให้ทุกโชคมันมานครับผม ตามต้องหวดด่วนๆเลยเนาะครับท่านผู้ชม อาจารย์พี่เพิ่นกับพึ่งมาเด้อครับกับแอดมิดเตอร์บอลครับ นี่แหละครับ ก็มีเพียงส่ำนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอบคุณ แม่ เอฟ ซี ใจดีแล้วก็อาจารย์พี่นะครับที่นำข้อมูลตัวเลข มาแบ่งปันให้ เอฟ ซี ทางช่องครับ ก็ อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงครับมันมานนำกันเด้อครับหนึ่งกรกฎาคมหกสิบแปดสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ